ครับแฟนคลับแฮปปี้การเกษตรชาแนลทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านครับวันนี้ผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับก็ กำลังจะเข้าสู่ฤดูกาลนาปรังรอบแรกของทางภาคอีสานหรือทั่วประเทศเลยนะครับก็คือในช่วงของเดือนพฤศจิกาธันวามกราซึ่งเราเรียกรวมๆกันว่าเป็นนาปรังรุ่นที่หนึ่งประจำปีนะฮะซึ่งมันจะคล่อมอยู่ช่วงปลายปีกับต้นปีของทุกปีเลย นะครับสำหรับข้าวพันธุ์ข้าวปลูกซิตโต้นะครับก็จัดเป็นข้าวปลูกที่ผลิตที่มีแปลง ทำพันธุ์โดยเฉพาะเลยทำมาจากนาดำร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนอกจากนั้นซิตโต้เองเนี่ย ยังเป็นไอยังเป็นบริษัทที่คัดเมล็ดพันธุ์ด้วยเครื่องกราวิตี้แล้วก็เป็นข้าวตู้อบทำให้เมล็ดภาพที่ออกมาเนี่ยคุณภาพข้าวที่ออกมาเนี่ยคือไม่มีเม็ดลีบเลยและเปอร์เซ็นต์การงอกนี่งอกสม่ำเสมออย่างอย่างดีเลยนะครับนี่ก็คือเมล็ดพันธุ์คุณภาพของตราซิตโต้กันวันนี้มา หนึ่งคันสิบหกตันนะครับหกร้อยสี่สิบกระสอบนะครับแล้วก็ประมาณอีก สี่ห้า วันก็จะไหลมาอีกเป็นพ่วงต่อเนื่องเลยครับก็เมื่อช่วงตอนเช้าเมื่อสักครู่นะครับเราก็ได้เห็นว่าตอนนี้ข้าวนาปรังนะครับของบริษัทซิตโต้แล้วก็ ซี พี ตองแปดนะครับเป็นข้าวเหนียวก็ทางร้านไทยเจริญพาณิชย์ก็ได้เริ่มนำเข้ามาแล้วนะครับเพราะตอนนี้อยู่ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนก็ เริ่มที่จะทำข้าวนาปรังกันนะครับในหลายๆพื้นที่น้ำเริ่มลดแล้วนะครับที่ชาวนาบางจุด ก็เพื่อเป็นการประหยัดการตีดินหลายๆหลายๆอย่างก็เขาเรียกการทำไล่น้ำไปเรื่อยๆนะครับพอน้ำลดเสร็จปุ๊บก็ทำไปเลยทำไล่น้ำไล่น้ำก็เป็นการประหยัดอีกช่องทางหนึ่งกับอีกวิธีการหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะผมก็จะพามารู้จักเกี่ยวกับสายพันธุ์ข้าวปลูกคุณภาพสูงจากบริษัทซิตโต้นะหรือว่าตราม้าน้ำกันนะครับว่าบริษัทซิตโต้นี่มีความเป็นมาอย่างไรทำไมถึงจัดเป็นสายพันธุ์ข้าวปลูกคุณภาพวันนี้ที่เรามาเรียงกันนะครับมีทั้งหมดแปดสายพันธุ์ด้วยกันนะครับแปดสายพันธุ์ด้วยกันนี่นะครับก็มีสายพันธุ์อะไรบ้างเดี๋ยวจะเจาะรายละเอียดทีละสายพันธุ์ให้กับชาวนาได้รับทราบคุณสมบัติของ สายพันธุ์ข้าวปลูกซิตโต้คุณภาพระดับแนวหน้าของเมืองไทยนะครับทีนี้ตราซิตโต้นี่เป็นบริษัททำเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกมามากกว่าสิบปีแล้วนะครับเป็นพันธุ์ข้าวปลูกที่เกษตรกรชาวนาทั่วไทยนี่ยอมรับในเรื่องของคุณภาพทีนี้คุณคำว่าที่มาของคุณภาพนี่มันเกิดจากอะไรนะครับเขามีวิธีการผลิตอย่างไรบ้างเมล็ดข้าวถึงออกมาได้เม็ดสวยอีสานเรียกว่าเม็ดตรงๆเม็ดเต็มๆนะฮะก็คือแทบจะไม่มีเมล็ดลีบเลยนะครับเรามาดูขบวนการการผลิตของ บริษัทซิตโต้กันนะว่าผลิตกันอย่างไรบ้างอันดับแรกเลยนะครับในเรื่องของแปลงเมล็ดพันธุ์นะครับแปลงเมล็ดพันธุ์นี่บริษัทซิตโต้นะครับตราซิตโต้นี่มีแปลงเพาะทำข้าวปลูกเมล็ดพันธุ์โดยเฉพาะเลยนะครับอย่างเช่นจะปลูก พิษณุโลกสอง สี่เก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้าพวกอะไรประมาณนี้นะครับสายพันธุ์ต่างๆนะครับหรือสี่หนึ่ง สี่หนึ่งพวงต่างๆก็จะมีแปลงของเมล็ดพันธุ์สายนั้นโดยเฉพาะเลยแล้ววิธีการทำนาก็เป็นการทำนาดำโดยเฉพาะนะครับไม่ได้ทำเป็นนาหว่านการทำนาหว่านเมล็ดข้าวที่ออกมาจากนาหว่านกับนาดำนี่เมล็ดจะแตกต่างกันนะครับในเรื่องของคุณภาพอันนี้ชาวนาทุกท่านนี่จะรับทราบข้อมูลตรงนี้ดี ตรงนี้ดีว่าเมล็ดพันธุ์จากนาดำนี่เม็ดจะเต็มเม็ดจะโต่งเม็ดจะตรงตรงนะทางอีสานที่เรียกว่าเม็ดเต็มเต็มเลยนะครับนี่คือคุณภาพจากนาดำซิตโต้นี่ ผลิตมาจากเมล็ดพันธุ์นาดำทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้คือในขั้นตอนของการดำนานะครับทีนี้มาดูในช่วงของการปลูกนะสามเดือนสี่เดือนแล้วแต่ละสายพันธุ์นี่นะครับซิตโต้นี่มีการถอนหญ้าถอนข้าวเมล็ดปนข้าวเมล็ดแดงต่างๆนี่ สี่ครั้งด้วยกันสี่รอบด้วยกันนะเริ่มตั้งแต่ในแปลงกล้านะก็เริ่มถอนแล้วนะผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับตอนข้าวตั้งท้องนะก่อนเก็บเกี่ยวนี่ ตลอดทุกขั้นตอนเลยเพราะฉะนั้นนี่เมล็ดข้าวของตราซิตโต้นี่เป็นเมล็ดคุณภาพที่ไม่มีเมล็ดแดงปนนะครับไม่มีเมล็ด เจือปนต่างๆนี่เยอะไอ ไม่มีเมล็ดเจือปนต่างๆนะครับที่เกี่ยวที่ตอนที่เราทำจัดจำหน่ายแล้วนะครับอันนี้ก็คือในขั้นตอนของการเพาะปลูกนะครับเมล็ดพันธุ์ต่างๆทีนี้หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วนี่ซิตโต้ก็จะทำการมาทำการคัดเมล็ดพันธุ์อีกทีหนึ่งนะครับในการคัดเมล็ดพันธุ์นี่การลดความชื้นของซิตโต้นี่หนึ่งในวิธีการที่ได้ผลสูงสุดคืออบนะครับอบพอเอาไปอบเนี่ยทำให้เมล็ดข้าวที่ออกมาเนี่ย เปอร์เซ็นต์ ในการอบนี้นะครับทำให้เมล็ดข้าวที่ออกมานี่การงอกเนี่ยจะสม่ำเสมอกว่าการเอาไปตากแดดเพียงอย่างเดียวนะครับการตากแดดเพียงอย่างเดียวนี่อาจจะทำให้ความชื้นเนี่ยไม่สม่ำเสมอแต่ถ้าเอาไปอบแล้วนี่ความชื้นนี่จะสม่ำเสมอมากเพราะนั้นการงอกของเมล็ดนี่ก็จะมีความสม่ำเสมอเหมือนกันเลยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการลดความชื้นของเมล็ดพันธุ์ตราซิตโต้นะครับแล้วมาในช่วงของการคัดเมล็ดพันธุ์ นะครับการคัดเมล็ดพันธุ์นี่หลายๆบริษัทหลายๆตรายี่ห้อนะครับก็จะใช้วิธีการใช้ลมเป่า นะครับใช้ลมเป่านี่ก็คือเอาลมมาเป่าซึ่งอาจจะมีเมล็ดใหญ่ออกมาบ้างหรือเม็ดลีบมันไปโดนบังอยู่ก็ไม่ออกบ้างแต่ของซิตโต้นี่ใช้วิธีการคัดด้วยเครื่อง gravity นะ gravity นี่คืออะไรก็คือการ วัดความถ่วงจำเพาะสมมุติว่าเมล็ดข้าวเม็ดนี้ มีน้ำหนักห้ากรัมนะถึงจะเอามาเป็นเมล็ดพันธุ์ได้เพราะฉะนั้นเม็ดไหนที่น้ำหนักต่ำกว่าห้ากรัมก็จะโดนคัดออกนะครับจะเอามาใส่กระสอบจำหน่ายได้ในเฉพาะเมล็ดพันธุ์ที่มีน้ำหนักห้ากรัมเท่านั้นนะครับนี่เรียกว่าความถ่วงจำเพาะหรือว่า เอาเฉพาะของเมล็ดหรือว่าเรียกว่า gravity กันเรียกว่า gravity กันนะครับอันนี้ก็คือการคัดเมล็ดข้าวแล้วก็ขนาดลักษณะคุณ คุณสมบัติของแต่ละสายพันธุ์ก็จะได้เมล็ดพันธุ์ที่มีความสม่ำเสมอนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่ไม่ปนนะครับตรงนี้เม็ดจะเสมอกันเป๊ะเลยนี่คือ ขั้นตอนการปลูกข้าวเพื่อทำเมล็ดพันธุ์นะแล้วก็ขั้นตอนการคัดเมล็ดพันธุ์ของบริษัทซิตโต้ ทำให้เมล็ดพันธุ์ ที่ออกมาจึงได้ฉายาว่าเมล็ดพันธุ์คุณภาพต้องเมล็ดพันธุ์จากบริษัทซิตโต้ตราซิตโต้หรือว่าตรามาน้ำกันนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาของการผลิตเมล็ดพันธุ์จากบริษัทซิตโต้นะทำมาจากนาดำเมล็ดตรงๆเม็ดเต็มๆทุกเมล็ดเลยนะครับทีนี้เรามาดูว่าของตราซิโต้เนี่ยมีสายพันธุ์อะไรบ้างเอาเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็มีชัยนาทนะครับชัยนาททางภาคอีสานบ้านเรานี่ก็เริ่มถดถอยไปแล้วก็ไม่ค่อยได้ปลูกกันเท่าไหร่ก็ เนื่องจากอ่อนแอต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับเดี๋ยวเรามาดูเมล็ดพันธุ์ของตัวแรกเลยพิษณุโลกสองนะครับอันนี้ก็คือมาดูเมล็ดพันธุ์กันเลยนะครับนี่ นี่ครับ พิษณุโลกสองนี่นะครับเม็ดเต็มเต็มเลยนะครับตรงๆเลยนะครับอ่านี่ นะครับ เม็ดยาวใหญ่ตูดงอนนะครับอ่าพันธุ์ต่อไปเลยนะครับนี่เรามาดูลักษณะพันธุ์ก็เป็น สี่หนึ่งพิเศษของบริษัทซิตโต้อันนี้เป็นลิขสิทธิ์ของซิตโต้เจ้าเดียวเลยนะครับ นะนี่ครับเม็ดยาวใหญ่เรียวเลยนะครับเรียวใหญ่เลยสี่หนึ่งพิเศษนะของซิตโต้นะครับ ครับแล้วก็อันนี้ก็สี่เก้าเป็นพันธุ์ดั้งเดิมที่โด่งดัง ให้สังเกตดูนะครับไม่มีเม็ดลีบเลยนี่คือเมล็ดพันธุ์คุณภาพจากบริษัทซิตโต้นะจากบริษัทซิตโต้เลยนะครับ เมล็ดพันธุ์คุณภาพนี่นะครับ อ่านี่เลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นแปดห้าพันธุ์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่ใหม่ล่าสุดที่มาที่อีสานได้เป็นปีที่สองนะครับนี่ก็คือกขแปดห้าเม็ดยาวใหญ่นะครับทนหนาวได้ระดับหนึ่งเลยนะครับก็กขแปดสิบห้านี่คือเมล็ดคุณภาพของบริษัทซิตโต้นะครับแล้วก็ตัวต่อไปนะครับเป็นอ่า กขเก้าสิบห้าตัวใหม่ล่าสุดเปิดตัวที่อีสานครั้งแรกเลยนะครับนี่ นะครับดกเจ้าพระยานะครับกขเก้าสิบห้าจากบริษัทซิตโต้นะครับนี่นะครับ นี่ก็คือกลุ่มของข้าวตราซิโต้แล้วมาดูกลุ่มของข้าวนุ่มตราซิโต้ตัวใหม่ล่าสุดเลยอันนี้ลิขสิทธิ์ของบริษัทซิโต้โดยเฉพาะเลยนะครับเรียกว่าหอมซิโต้เบอร์เก้านะครับมาดูเม็ด สุดยอดเลยนะครับนี่เม็ดยาวใหญ่นะครับเนี่ยเม็ดยาวใหญ่ตัวนี้นะครับเป็นหอมซิโต้เบอร์เก้าข้าวเจ้านาปรังพื้นนุ่มหุงกินได้มีกลิ่นหอมมากนะครับอันนี้ก็คือของบริษัทหอมซิโต้เบอร์เก้านะครับ หุงกินได้เลยนะครับมีกลิ่นหอมเลยนะครับตัวนี้หอมซิโต้เบอร์ เก้านะครับนี่นะครับนอกจากนั้นเบอร์ยี่สิบเราก็ยังมีนะครับนี่อันนี้ก็เป็นข้าวนุ่มเบอร์ยี่สิบนะครับที่มีปลูกในบ้านเรามานานแล้วแต่ว่า ข้อ แตกต่างจากหอมซิโต้คือมีเม็ดเล็กนะเป็นเม็ดมันเล็กหน่อยนะครับตัวนี้ นะครับเม็ดเล็กนะครับสั้นนะครับอันนี้ก็คือเบอร์ยี่สิบนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นข้าวเจ้าพื้นนุ่มนะฮะของบริษัทซิโต้สังเกตเมล็ดที่ออกมาเนี่ยไม่มีลีบเลยนะครับเม็ดเต็มๆเลยนะได้รับการยอมรับจากชาวนาทั่วประเทศว่าเป็นเมล็ดพันธุ์คุณภาพจากบริษัทต้องถ้าเมล็ดพันธุ์คุณภาพนี่ต้องจากบริษัทซิโต้นะครับซึ่งทำมาจากนาดำร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่านี่ครับก็คือเมล็ดพันธุ์คุณภาพจากบริษัทซิโต้ตราม้าน้ำนะครับซึ่งทางภาคอีสานเรานี่ทางร้านไทยเจริญพาณิชย์เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับของ บริษัทซิโต้โดยเฉพาะเลยครับวันนี้ผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญก็ขอจบการแนะนำสินค้าเกี่ยวกับข้าวปลูกคุณภาพจากซิโต้ไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ